สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ จะมาพูดเรื่องว่าคนถามกันมาเยอะนะครับในแชทว่าทำไมพี่ไม่มา stream เป็นอะไรอีกก็ ผมมันต้องมีปัญหาตลอดเลยนะเว้ยคนดูเอาจริงๆผมไม่ได้ไม่อยากไม่ stream นะเว้ย Facebook ผมก็ผ่านเกณฑ์ส่งดาวส่งอะไรหมดแล้ว และตอนนี้ก็ผ่านเกณฑ์กดสมาชิก ในเพจผมได้แล้วนะครับ แต่แม่ง เหมือนผมจะผ่านอะไรแล้วมันจะต้องมาติดปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งตลอดมีปัญหาตลอดอ่ะ ล่าสุด ผม ผมเอาเฟซส่วนตัวผมที่เชื่อมกับเพจเนี่ย ไปโพสต์ เพจเนี่ย ไปโพสต์แบบ รูปหมารูปอะไร เออแล้วก็แบบ รู้ไงว่าเฟซมันเชื่อมกับเพจแล้วเวลาเฟซโดนบล็อกโดนอะไร เพจจะโดนด้วย ตอนนี้เฟซผมโดนแบนอยู่นะครับ แล้วพอวันนั้นวันที่โดนแบนผมจะมา stream ตอนกลางคืนผมตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ผมกำลังจะกด stream ปุ๊บแม่งขึ้น ทำอะไรไม่ได้เลย โพสต์ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ก็ไป จะโพสให้ดู ผมโพสให้ นี่ครับ ถูกบล็อกอยู่นะครับ ต้องมีปัญหาตลอดเลยเว้ยเอาจริงๆแล้วมันจะสิ้นเดือนแล้วเนี่ยแล้วเขาให้ทำยอดดาวโอ้เสียงรถที่จะไปกระตีนปะ แล้วมันให้ทำยอดดาวอ่ะให้ครบหนึ่งหมื่นดาวถ้างั้นเขาจะไม่ส่งไม่ให้เงินเรานะครับ เจ็ดพันดาวเราจะไปได้อีกสองเดือนหน้านะครับ ซึ่งสองเดือนหน้าแล้วผมจำเป็นต้อง ต้องเอาตังค์ไปตัดขาหมาวันที่ห้าเนี่ย วันที่ห้านี้หมอนัด แต่ ที่คาดหวังไว้พังหมด ต้องไปหายืมตังค์คนอื่น มาตัดขาหมาเอง มีปัญหาตลอดเลย ไม่มีไม่มี passion ที่จะ stream ต่อแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันหมดแรงทำต่อแล้วอ่ะ จะผ่านเกณฑ์อะไรต้องมีปัญหาตลอด ทำไมวะ ทำไมไม่ราบรื่นเหมือนคนอื่นเขาบ้างวะ ผมไม่ได้เข้าเกมเลยนะเว้ยเลซิตี้อ่ะผมไม่ได้แตะเลย ทำแต่งานแล้ว ผม หมดอารมณ์ นะครับอันนี้ก็มาบอกแล้วนะว่าทำไมผมไม่ stream ถ้ามันปลดบล็อกแล้วปลดแบนแล้วถ้าจะยังไงต่อเดี๋ยวผม ค่อยว่ากันแล้วกันคนดู อ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้แฟนแฟนผมก็ได้ทำเพจขึ้นมาขายของแล้วนะครับ ก่อนก่อนไปก็ ฝากนิดนึงเผื่อสายพันลำ เผื่อมีสายพันลำอยู่ เอ้าผิดเพจไอ้เหี้ยผิดเพจไม่ใช่เพจนี้นะครับไม่เอาไม่เอาไม่ใช่เพจนี้ครับชื่อเหมือนกันอีก เอาไอ้เหี้ยเพจหายไปไหนวะ นี่นะครับ เพจนี้นะครับนี่ดูโลโก้ด้วยสวยเปล่าสวยก็เพจกูอีกทำให้แฟนนะครับเพจ โลโก้นี้ เป็นสายพันลำนะครับนี่กระดาษกระดาษโลนะครับ แบบพร้อมกองนะครับ พันแบบพร้อมกองเลยพร้อมสูบนี่ราคาก็ตามนี้นะครับดูได้ดูได้หลายอย่าง ส่งจริงครับเพจนี้ส่งจริงนะเพิ่งทำเพจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ผมแล้วก็แฟนเพจผมแล้วก็เพจแฟนผมด้วยเออ เหี้ย ไม่มีแรง stream ต่อแล้วไปแล้วคนดู